ตั๊กแตนชลดาเคลื่อนไหวแล้วหลังจ๊ะอาร์สยามฟาดกลับหนูก็เกลียดพี่เหมือนกันเจอกันไม่ไหวนะคะ จากกรณีที่นักร้องสาวตั๊กแตนชลดาได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่ามีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเหวเพื่อนมีความคิดเลวๆกระทำกับรุ่นพี่แบบเชี่ยๆแทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไรทำไมเพราะอะไรแต่กลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตาไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูกแล้วเธอก็ด่าอีกฝ่ายลับหลังอย่างสนุกปากแตนจะบอกให้นะแตนก็มีเพื่อนและก็ทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะมากแต่ไม่มีใครทำนิสัยต่ำๆแล้วก็คิดต่ำๆแบบกระเทยที่เป็นเพื่อนนักร้องคนนี้เลยเพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้คงจะมีแต่เธอพี่จะไม่เหมารวมไปทั้งประเทศพี่จะรอดูว่าเพื่อนรักของเธอจะรักเธอยาวนานแค่ไหนคิดใหม่ทำใหม่ยังไม่สายเด้อจากนั้นก็ทำให้ชาวเน็ตนั้นโยงไปที่จ๊ะอาร์สยามแล้วก็เอมเพื่อนสนิทก่อนจ๊ะนงผณีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวหลังมีดราม่าโดยระบุข้อความว่าจบนะคะอักษรย่อจอน่ะไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลยเพราะเจ้าตัวเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปนะคะคนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้า และล่าสุดตั๊กแตนชลดาประกาศยุติศึกโพสต์ล่าสุดเฉลยชัดทุกสิ่งกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งหมายถึงใครอ่านโพสต์นี้แล้วรู้เลยโดยเธอได้โพสต์ข้อความเช้าวันนี้ว่า มีหลายคนเรียกร้องให้แตนออกมาพูดตอบกลับ ได้ค่ะเมื่อวานแตนถือว่าแตนได้โพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไปแล้วและหลังจากที่แตนโพสต์ไปก็ไม่ได้มีการพูดยอมรับว่าเป็นฉันเองค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นการบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคงไม่ได้อยากจะมีปัญหากับแตนแล้วเพราะฉะนั้นแตนก็จะจบเรื่องนี้โดยไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเป็นใครเพราะเขาอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นและเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นไปได้การให้โอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะตัวแตนเองก็มีทุกมุมมองเช่นกันขึ้นอยู่กับว่ามันจะใช้มุมไหนกับใครถึงแม้ว่าแตนไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรงแต่ถ้าให้แตนแสดงกลับแตนก็คิดว่าแตนทำได้ดีไม่แพ้ใครแน่นอนในด้านการเป็นนักแสดงและถ้าหลังจากนี้คนกลุ่มนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ทำแบบนี้ให้แตนได้เห็นหรือให้แตนรู้สึกอีกรอบหน้าคงไม่แค่พูดลอยๆแล้วไลฟ์สุดคือต้นเหตุนะคะไม่ใช่ปลายเหตุถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปย้อนดูโพสต์เก่าของแตนและทีมงานช่วงเดือนเมษายนพฤษภาขอขอบคุณทุก support จากทุกคนนะคะล่าสุดจ๊ะนงผณีได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมทั้งสวนกลับตั๊กแตนแบบจุกๆซึ่งมีบางช่วงได้บอกว่าถ้าพี่ไม่ชอบหนูหนูก็ไม่ชอบพี่ตอนนี้หนูก็เกลียดพี่เจอกันที่ไหนไม่ไหวนะคะคนเกลียดกันไม่ยุ่งกันค่ะและหลังจากไลฟ์สดจบลงตั๊กแตนชลดาก็ได้เคลื่อนไหวทันทีหลังรุ่นน้องจ๊ะนงผณีประกาศตัดขาดไม่ขอยกมือไหว้โดยเธอนั้นก็โพสต์ภาพมะละกอจากสวนพาคิน บ้านหนองนกกระเรียน ตำบลหนองหอย นครราชสีมา บ้านของเธอเอง ท่ามกลางชาวเน็ตที่จอดรถทัวร์และเรียกร้องให้ออกมาชี้แจงอย่างมากมาย ขอขอบคุณสยามนิวส์